เด้อจ้าเด้อ หลายคักหลายแน่เห็ด สิตั้งกล้อง
บ่เอาขาตั้งมาสิ
บ่
มาสิถ่ายให้
บ่ เฮ็ดนั่นน่ะสิ บ่ เฮ็ดนั่น นั่น นั่น เอาพอเป็นวิธี นี่ มาเด้อจ้าเด้อ เก็บเห็ดนำกัน เห็ดถั่วจ้ะ เห็ดถั่ว หลายโพดเต็มป่าอยู่นี่ มากันสองคนพี่น้อง ผู้หนึ่งเก็บ ผู้หนึ่งตัดขา หลายให้หลายขาด มาเห็นนำกัน ตัดขาให้เบิ่ง ตัดขาเห็ดจ้า ตัดขาเห็ด เห็ดถั่ว กินรสชาติแบบใดติ คือจั่งเห็ดเฟืองบ้านเฮา หอมหวานแซ่บแซ่บ ไปหมกไปแกง ไปซุปก็แซ่บ นี่ มีวิตามินพร้อม ว่าแก้โรคเบาหวานว่าซั่น โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง อันนี้เบิ่งนำมัน เกษตร เขาเรียกว่าเกษตรหยัง เกษตรกรบ่ ของไทยเอาอันเชื้อเห็ดถั่วของฝรั่งไปเฮ็ดอยู่ภาคเหนือว่าซั่น เอาเชื้อจากยุโรป ไปเฮ็ดเกษตรกรนั่น เห็ดถั่วฝรั่งอยู่เชียงใหม่ว่าซั่น
เต็มแล้ว
โอ้ ละบ่ เจ้าสิเอาอีกบ่ท่านน่ะ เอาอีกก็เก็บอีกดัวค่ะ
มันเบิดแล้ว
เพิ่นเห็นนำเพิ่นก็สิอยากกินนำล่ะเนาะ มันแซ่บสไตล์แต่ดี เห็ดถั่วนี่นะ นี่ ขาใหญ่ๆ อวบๆ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ปีนี้หลายคักหลายขาด เห็ดถั่ว เห็ดถั่วค่ะ เห็ดถั่ว รสชาติคือจั่งเห็ดฟางบ้านเฮา หอมหวาน ไปนึ่งไปหมกไปแกงได้เบิดจ้า ไปผัดก็ได้ แซ่บคัก ตัดให้เบิ่ง หลายแล้ว เต็มกะคูแล้ว หมดแล้ว อ่ะ เหลืออยู่เนาะ อ่ะ โอ้ย เดี๋ยวจะติถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ